ตรวจหวยทุกวันตรวจหวยทุกสำนักตรวจหวยฮานอยงวดวันที่ 17 เมษายน 2563 ก่อนอื่นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาสาระข่าวสารเกี่ยวกับผลหวยมาแชร์นะครับ หวยฮานอยงวดวันที่ 17 เมษายน 2563 เลข 5 ตัวบนออก 36245 36245 36245 เลข 4 ตัวบนออก 6245 6245 6245 เลข 3 ตัวบนออก 245 245 245 เลข 2 ตัวบนออก 45 45 45 เลข 2 ตัวล่างออก 29 29 29 ครับพี่น้องครับ ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ เลข 3 ตัวบนออก 245 245 เลข 2 ตัวบนออก 45 45 เลข 2 ตัวล่างออก 29 29 29 ครับพี่น้องครับโชคๆมันๆครับ